ดูกระเป๋า handmade ฮะ สวยมากๆเลยฮะเนี่ย ดูฮะ
ลูกค้าสั่งแล้ว
สวย
สั่งแล้ว
มากๆอันนี้ลูกค้าเขาสั่งไปแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะได้แบบนี้นะ แวะมาฮะแวะมาทักเลย
แต่ว่ามีแบบอื่นแทน
นะ มีเยอะแยะเลยฮะนะ อยู่ที่ไอเดียของเราอยากจะได้อะไรเนี่ย
เอามาจัดแต่ง
สวยๆเลยฮะเนี่ย อันนี้เป็นของฝากนะ
รวมได้เลย
สวยงามจริงๆ
รวมได้เลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็มาที่ร้านขายดอกไม้ขายของฝากนะชื่อร้านอะไรนะ
ร้าน Goodluck ค่ะ
Good Luck นะฮะ มีสินค้าที่เป็น จากธรรมชาติเราก็เยอะแยะเลยฮะเนี่ยโดยเฉพาะกระเป๋าฮะกระเป๋าทำมาจากอะไรฮะ
งาน มีเป็นกระจูดกับ เป็นต้นจากต้นกระจูดนะคะขึ้นจากธรรมชาติค่ะ
กระจูดแล้วก็
แล้วก็ผักตบชวาค่ะ
ผักตบชวาด้วยนะ เนี่ยงาน handmade เนี่ย
สองอย่าง
สุดยอดเลยฮะนะ กระเป๋าสวยๆมี ราคาประมาณเท่าไหร่โดยทั่วไป
มี หลายราคาค่ะ100 กว่าบาท190ก็มีนะคะสวยๆเป็นข้างนอกที่เป็นเซลล์อะค่ะ190แล้วก็200-300แล้วแต่ราคาของแต่งหรือไม่แต่ง
ก็ ใช่ก็ ราคาก็ถือว่าจับต้องได้ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะฮะนี่ เนี่ยฮะโอ้โหเดี๋ยวให้ดูสวยๆเลยนี่น่ารักน่ารัก มีแว่นตาด้วย
มีเงินใส่ด้วย
อันนี้เท่าไหร่ใบเนี้ย
แต่งสวยๆอันนี้390
390โอ้โหเนี่ย น่ารักนะน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักมากค่ะ
น่ารักจริงๆนะฮะสวยสวยมากๆ
น่ารักจับต้องได้ค่ะ
เนี่ย เท่าไหร่นะ 350
งานแต่ง 390 350
390 390 350อ๋อราคาก็อยู่เนี่ย
ประมาณเนี้ยค่ะ440
น่ารักทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย นี่สวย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 
มีผ้าพันคอผ้าคลุมด้วยค่ะ สำหรับ
เนี่ย
ผู้ป่วยยาก
โอ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ยน่ารักมากเลยนะ นี่ฮะใครสนใจ ของฝากนะปีนี้ปีใหม่เนี่ยเตรียมไว้เลยนะสวยๆอย่างเงี้ยน่ารักมาก
มี 190ก็มีนะคะ
นี่ฮะ
190อยู่ข้างนอก
นี่กระเป๋า เล็กๆน่ารักเนี่ยนะ ดูข้างในก็เนี่ยมี หูรูดเนี่ยมีเชือกรูดปิด น่ารักฮะเนี่ย อันนี้ราคาเท่าไหร่ใบเล็กเนี่ย
รุ่นนี้250
250
มีผ้าค่ะผ้ามี
แต่ถ้าใบใหญ่ล่ะใหญ่ก็
ไหน
เนี่ยแบบนี้อ๋อ 350อ๋อที่ให้ดูมีแว่นตาเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ
ไหนคะ 350 มี 250
นี่ นะ
มีหลายราคาค่ะ250
เนี่ยข้างล่างเป็นกระเป๋าไม่ได้มีผ้า
ไม่แต่งค่ะ
ไม่ได้แต่งเท่าไหร่นะ อยู่ที่
250ค่ะ
250
แล้วก็ 190ตรงข้างนอก
ทำจาก อันนี้ผักตบชวานะฮะ
ผักตบชวา
นี่ความงามของมันก็จะโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง เหมือนเม็ดถั่วเหมือนเม็ด <laughs> นะฮะเหมือนเม็ดแตงอะไรนะเหมือน เม็ด
ข้าวโพด
ประมาณนั้นแหละมันสวยๆอ่ะสวยน่ารักดี ราคาตัวนี้560อ่ะ เนี่ย
ไหนคะค่ะ
นี่ ราคา560
มีแต่ง
นี่ฮะ
มีโบ
สวยๆเลยเนี่ย อันนี้ขายส่งออนไลน์ป่ะ
ออนไลน์ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายเนาะคือใครอยากซื้อก็คือมาที่ร้านนะ
มาดู ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ใน โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ หรือว่าใครที่มาซื้อของฝากมา สั่งดอกไม้สั่งอะไรมีหมดฮะสั่งจัดดอกไม้แจกันอะไรสวยๆนะ หมวกนี่ก็สวยนะฮะหมวกนี่250ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผ้าก็200นะเนี่ย ทำมาจากวัสดุธรรมชาติสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวข้างนอกก็มีฮะที่วางอยู่ข้างนอกก็ราคา190นะ นี่ฮะมีหมวกใบสวยๆนะ ก็250
เอา
นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นะก็ใครสนใจก็แวะมาได้ฮะร้านดอกไม้ Goodluck ฮะนะ นี่ สวยๆร้านนี้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม สวยๆกันนะ
ได้
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีคร
200 ห่อ ขอบัคุณค่ะ
บ